สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันอีกแล้วค่ะสำหรับ PPFC ที่นะคะพลาดในส่วนของโปรโมชั่น 650 ไป เป็นโปรโมชั่นวันเกิดของพี่ช่างที่ลดราคามีดนะ หรือว่าเรียกได้ว่าจัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้กับลูกค้า 650 ตรงนี้ วันนี้ พี่ช่างบอยประเสริฐแพร่จัดเพิ่มเติมให้อีกค่ะ เพราะว่ามีพี่ๆ FC หลายท่านค่ะ ที่บอกว่าติดตามเรามาตั้งแต่คลิปแรกๆที่ช่วงเดือนเมษายนเลยนะคะ ช่วงแรกๆเลยบอกว่าไม่ทันเลย อยากได้มีดสวยๆไว้ใช้บ้างนะ เดี๋ยววันนี้เพิ่งออกจากเตามาสดๆร้อนๆทุกเล่มค่ะ ตรงนี้ที่ตั้งโชว์อยู่บนโต๊ะนี้เราจัดโปรโมชั่น 650 ให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะมาก่อนได้ก่อนนะ บอกเลยนะว่าเราเพิ่มเติมให้อีก 25 เล่ม จะมีทั้งเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf แล้วก็คลิปที่2เนี่ยเดี๋ยวจะเป็น 2 คลิปนะคะ เพราะว่าจะแยก เหล็กไว้ว่าอยากได้ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน 1 คลิป แล้วก็เป็นเหล็กรางรถไฟ 1 คลิป แล้วก็ยังจะมีในส่วนของเหล็กแหนบอีก 1 คลิปนะ จะแบ่งเป็น 3 ตอนนะคะ ก็จะเตรียมมีดไว้อยู่ประมาณ 30 กว่าเล่ม แต่ตอนนี้ที่อยู่บนโต๊ะมี 25 เล่ม ถ้าเป็นตลับลูกปืนเยอรมันมีอยู่ 13 เล่มนะคะ เหล็กรางรถไฟมีอยู่ 12 เล่มค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถึงจะอัดคลิปเป็นคลิปเหล็กแหนบให้นะคะ ตรงนี้มาชมกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มแรกตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ของเรานะคะ เป็นทรงมีดอีเนบเลยนะคะ สดๆออกจากเตามาเย็นนี้เลย ที่มาช้าเพราะว่าพี่ช่างทำถึงมืดเลยนะคะ เลยอัดคลิปดึกนิดนึงนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มแรกของเราที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.5 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4.2 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ งานนี้ไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีลายเส้นค่ะ แต่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันอยู่นะ แต่น่าจะเป็นวงด้านนอก แต่เล่มที่ 2 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.6 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 5.2 นิ้วค่ะ มีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ กับงานเล่มที่ 2 ของเรานะคะ ตรงนี้เหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ค่ะ แบ่งปันที่ 650 บาทส่งให้ฟรีนะคะสำหรับงานที่จัดโปรโมชั่นตรงนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ ทางร้านเราไม่มี ในส่วนของการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็จะเป็นสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ วันนี้มาต่อโปรโมชั่นให้แล้ว 650 ค่ะ คืนกำไรให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมอีกนะคะ สำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.2 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 4.1 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 3 ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ค่ะ และมาต่อกันเล่มที่ 4 ค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.7 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 4.5 นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ เป็นงานส่งมีดอีเนบนะ วันนี้มีดอีเนบมากัน 5 เล่มค่ะสำหรับมีดอีเนบมีดพกพามีดเดินป่าแบบนี้เลยนะ และก็มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.6 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.5 นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงาน 650 นะที่ทำไมเราต้อง เพิ่มเติมให้นะคะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยอาจจะจัดน้อยไปรอบ 2 ก็อาจจะมีน้อยไปวันนี้พี่ช่างจัดเต็มให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันมากัน 13 เล่มค่ะวันนี้พี่ๆท่านใดชอบเล่มไหนก็รีบจับจองกันได้เลย สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook ค่ะเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ ก็จะมีรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนแจ้งไว้ให้ด้วยค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 ค่ะ ที่ PPFC บอกว่าพลาดในส่วนของมีดนะคะ ที่เป็นทรงหัวงูเห่านะคะ เป็นมีดด้ามบ้องนะคะ วันนี้เล่มที่ 6 ของเราก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11.4 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล กว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้ว และด้าม 5.5 นิ้วค่ะ เล่มที่ 6 ของเรานะคะ แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และเล่มที่ 7 ค่ะ ก็ยังเป็นในส่วนของมีดด้ามบ้องนะคะ ตรงนี้งานชุดนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ค่ะ เล่มที่ 7 ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ 9.5 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้ว และด้าม 5.2 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ เป็นงานชุดโปร 650 นะคะ ต่อกันอย่างต่อเนื่องเลย รอบนี้มีค่อนข้างเยอะนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ท่านใดที่พลาดในส่วนของรอบ 1 รอบ 2 ไปนะ เดี๋ยววันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 9.4 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้าม 5.2 นิ้วค่ะ เล่มที่ 8 แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานโปร 650 นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทางร้านเราไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ แต่ทางร้านเรายังบริการส่งให้ฟรีอยู่นะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.6 นิ้วนะคะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ กับงานเล่มที่ 9 ของเราที่เป็นชุดงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 10 กันได้เลยค่ะ ต้องดูรายละเอียดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวแจ้งไม่ตรงนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 10 ของเรา จะมีความยาวของใบที่ 9 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 7 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วและด้าม 5 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 10 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และก็เล่มที่ 11 ค่ะ จะเป็นมีดบ้องทรงปลายแหลมนะคะ มีสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันเนี่ยจะมากัน 3 ทรงนะคะ จะมีเป็นทรงมีดอีเนบแล้วก็จะเป็นทรงมีดบ้องที่เป็นหัวงูเห่า แล้วก็จะเป็นมีดบ้องปลายแหลมนะคะ มีดบ้องปลายแหลมมีมา 3 เล่มค่ะสำหรับเล่มที่ 11 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 5.5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 11 ตรงนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 12 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 12 ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 5.2 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดของเรานะคะ กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf นะคะ ตรงนี้กับเล่มที่ 13 ของเรา ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 5.4 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับเล่มนี้จะมีลายเส้นอยู่ตรงกลางนะคะ ด้านเดียวนะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้งานโปรโมชั่น 650 จากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ เป็นตอนที่ 1 นะคะ ให้ชมครบแล้วเดี๋ยวด้านหน้านี้จะเป็นเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวจะอัดคลิปที่ 2 ให้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ